สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเบี้ยแก้หลวงปู่เจือยุคต้นนะครับ แล้วลูกนี้เป็นห่วงสแตนเลสนะครับ เขาว่าห่วงสแตนเลสเนี่ยเป็นยุคของ ไทยโทเลนะครับ บริษัทไทยโทเลนะครับ ที่สร้างถวายหลวงปู่เพิ่มนะครับ เป็นเชือกไทยโทเลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลูกนี้เป็นเชือกไทยโทเลหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นเชือกไนล่อนนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ แล้วเดี๋ยว จะดูทรงนะครับนี่นะครับ ทรงก็ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ เขาว่าเป็นปู่เจือยุคต้นนะครับ พี่ๆท่านใด มีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ เดี๋ยวมาส่องนะครับ ลักกะดำ อมแดงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าของเลียนแบบจะทำได้หรือเปล่านะครับ พวกลักพวกเชือกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาส่องความแดงนะครับ ถ้ายิ่งสัมผัสนะครับ ไอ สัมผัสกับลักเนี่ยจะยิ่งมันนะครับ ผิวจะมันนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้ว เดี๋ยวมาส่อง เดี๋ยวจะตัดไปส่องเป็นกลางแดดให้ดูนะครับ อันนี้เย็นแล้วพอดี ส่องให้ดูกลางแดดไม่ทันนะครับลูกนี้ แต่ลูกนี้ก็มันอยู่นะครับ ลูกนี้ก็เช่ามาก็เขาก็บอกว่าเป็นหลวงปู่เจือยุคต้นนะครับ พอดีก็ผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เล่นหลายสายนะครับ แต่ว่าต้องแนะนำว่า เช่ากับ คนที่ เล่นพระดีนะครับ เล่นแบบว่าของแท้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาส่องนะครับ อันนี้ลายนะ ลายน่าจะเป็นลายปู่เจือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นห่วงสแตนเลสนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ ดูทรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาส่องดูนะครับ แต่ว่ามันนะครับ ข้างๆนี้น่าจะมีการใช้หน่อยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะส่องเชือกให้ดูนะครับ ว่าเป็นเชือกอะไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็เล่นไปเรื่อยนะครับ ศึกษา ผมชอบศึกษาไปเรื่อยนะครับ โดนมั่ง แท้มั่ง โดนมั่งนะครับ ก็ รู้รู้กันอยู่นะครับ ถ้าไม่โดนก็ไม่เก่งนะครับ ดูทรงนะครับเนี่ย โอ้โห สวยงามนะ โอ้โห แล้วลูกนี้มันนะ ผมชอบตรงเนี้ย ข้างๆเนี่ยโดนสัมผัสมันดีนะครับ นี่นะครับ สองข้างเลย และตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดจบของเชือกหรือเปล่านะครับ เห็นแบบ เห็นมีตุ่มๆแบบเนี้ย ประมาณสองลูกแล้วครับ ที่มีตุ่มๆ ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นลายจบเชือกหรือเปล่านะครับ ที่เป็นตุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้ความคิดผมเองนะผม เนี่ยตุ่มๆเนี่ยครับ เดี๋ยวมาส่องดูความแดง แต่ความมันใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย โอ้โห มันมากนะครับ แต่ไม่ใจไม่แน่ใจว่าของเลียนแบบจะทำได้ป่ะนะครับ ลักเชือกแบบนี้ นี่ครับ แล้วเป็นห่วงสแตนเลสนะครับ ห่วงใหญ่อยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปดูตอนส่องแดดให้ดูนะครับ แล้วก็ ตอนส่องแดดนี่ก็จะจบเลยนะครับ เพราะว่า ผมตัดต่อสองรอบนะครับ ตอนนี้มันไม่มีแดดแล้วก็เลยตัดต่อไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แต่ทรงก็สวยอยู่นะ ดูครับ นี่นะครับ ก็ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราตัดไปดูตอน ส่องแดดแล้วก็จบกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนส่องแดดนะครับ